แล้วตัวนี้มันมันใส่ตรงไหน เอ้าลืมใส่ถ่านเดี๋ยวใส่ถ่านก่อน
ไปเองนะ
อ่ะกดเลยค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ คลิปนี้แม่จะมารีวิวเจ้า robot ทำความสะอาดตัวนี้นะคะ นี่มีมอกด้วยนะคะ มันใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้เลยไหมใช้ถ่านหรือใช้อะไร มันก๊องแก๊งไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนอืมก็เป็นแบบนี้นะคะ มีล้อใส่ถ่านนะทุกคนแล้วก็มี เป็นเหมือนแบบฟองน้ำตัวนี้มาให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้เลย ต้องใส่ถ่านทุกคน แล้วตัวนี้มันมันใส่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงเขาอ๋อ นี่ทุกคนเขาไว้ติดแบบนี้ ดูดีอ่ะเนี่ยเราแกะนะคะแล้วเราติดกันเลย มัน มันบางเบามากอะทุกคน นี่เหรอ
แม่
เขามีตัวนี้มาให้ด้วยอะค่ะ นี่ เพราะว่ามันมีเป็นแบบเนี้ย
แม่
นะคะ เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ลงไปติดได้ครบเลย
ติดอันไหนก็ได้เหรอเหลืออันสองตัวแล้วเหลืออันสุดท้าย
นี่อ่ะ ติดครบแล้วนะคะทุกคน เป็นเหมือน
ไหนมาลองใช้ดู
แบบนี้นะมาแล้ว
ลองใช้
เราก็ใส่ผ้านี้ลงไป เป็นแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้เหมือนผ้าบอกกอกเลย
ใช่ไหมเอ่ย
อันนี้เหมือนมาอันนี้เหมือนผ้าล้างหน้าเลย
อ่ะ
เหมือนมาก
เหมือนผ้ามักหน้า รู้จักอีก เออ นี่ไงทุกคน
เหมือนอะ
มันก็จะเว้นรูไว้นะคะ ตรงล้อนะ อ่ะ น่าจะเป็นประมาณนี้ทุกคน เอ้า ลืมใส่ถ่าน เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน ใส่ถ่านก่อน
แม่วนไปเอาไขควงเหรอ
ไปเอาไขควงให้แม่หน่อย
ทุกคนเราก็หาไขควงนานมามากเลย
เดี๋ยวเราใส่ถ่านก่อนนะทุกคนนะ ใส่ถ่าน
เปิดไปเลย
ใส่ถ่านใส่ถ่าน ชุบ เปิดก่อน ไขควงได้แล้ว
เปิดตรงนี้
อ่าใส่ถ่านเลย
เอา เอาแกะ
แกะถ่าน อันนี้ อันนี้หนูถือไว้ก่อน อย่าให้หายนะ
แกะ เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าตาปูอเล็ก
ค่ะ นี่ ใช้แค่สามก้อน อุ้ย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 ทำงานสวย
แม่เมื่อกี้แม่เปิดเครื่องเหรอ
พอมันตั้งไง มันโดนตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะติดแผ่นลงไป เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูขอ
เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนนะ อ่ะ เอาหนูเอาหนูเอามา ใส่ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แล้วกัน
ค่ะ เอา
เฮ้ย เดี๋ยวบุญจะลองใช้ดูว่าใช้ได้จริงไหม
อืม นี่
โอเค
นะ ปิ๊บปิดเลย เนี่ยมันจะมีช่องไว้นะคะว่า
โอเคไหม
เว้นไว้สำหรับ ล้อ นี่เราก็ติดตามนี้เลย
เอ้ย
ติดตาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราจะติดให้แน่นมากเลย
ติดตามล้อติดตามล้ออ่าอ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
อ่าอ่ามันอ่า
นี่นี่
ไม่ตรง
อ้าว
ไม่ตรง
มันไม่ตรง
ไม่ตรง ไม่ตรง
อี
ไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ตรงเอาไว้
มันไม่ตรง
พัง
แม่ใส่
พังแม่ว่าพัง อ่ะเดี๋ยว อ่ะลงอ่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
ด้วย ฟังแน่นอน
อ่ะตรงไหมอ่า โอเค
นี่ใส่ตรงแล้ว
ตรงแล้ว ตรงนะคะ
แล้วเราก็มาลองวางบน
อ่ะเดี๋ยวลอง ลองใช้นะคะ เจ้าตัวนี้นะ
ไหนลองวางบนพื้น
โรบอทนะคะ ทำความสะอาด จะรอดไปเนี่ย
เอ้ย
หนึ่งร้อยบาทอยู่ทุกคน เดี๋ยวเรา
เฮ้ยไปเองนะ
อ่ะ กดเลยค่ะ ไปแล้วทุกคน นี่ นางเสียงดังอยู่นะ อ่ะ เปลืองถ่านอ่ะ ถ้ามันชาร์จกับไฟแม่ว่า work กว่านะ อันนี้มันเปลืองถ่านทุกคน
แม่รู้ว่า
ถ่านสามก้อน
เอาถ่านมาให้แม่เอง
อืม
แม่แม่ ถ้ามันเอาถ่านมาให้แม่แม่บอกคุณว่าเก่งมากเหรอ ก็เสียงดังอยู่นะ
เอาบุญบุญบุญกดปิดกดปิดแล้วลูก อ่ะแล้วหงายขึ้นมาลูกหงายหงายหน้าขึ้นมา นั่นแหละหงายหน้าตัวนั่น <laughs> มันติดอะไรมาไหม
ไอ้นี่ มันติด
ก็ติดฝุ่นมาแบบนี้นะคะ <laughs> บอกหงายหน้าหงายหน้าเอ็นดู
เออ
ฮัลโหลอ่ะ หลังจากที่แม่เนี่ยนะคะ ได้ให้เจ้าตัวเนี้ย ทำงานอยู่อ่าประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะคะหงายหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะติด เป็น ฝุ่นเป็นผมเป็นอะไรมานะคะ ตัวนี้มันไม่ได้ดูดนะคะ ทุกคนมันเหมือนแบบว่า ถูพื้นถูไปกับพื้นนะคะ เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะมานะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตีนตุ๊กแกนะคะ เราก็แปะไม่ไม่แน่ใจว่าผ้าตัวนี้เราซักมาใช้ใหม่หรือว่า หรือว่าทิ้งไปเลย หรือว่ายังไงนะคะ นี่นะ แต่เขาให้มา ประมาณสิบกว่าแผ่นนะคะทุกคน นี่นะ นี่นะ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รวมส่งนะ ถามว่าก๊องแก๊งไหม ก็ ก็ก๊องแก๊งนะคะทุกคน มันก็แบบสมราคานะคะ ก็
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
ให้ช่อง
กดส่งของนาง channel ด้วยนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย